เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะ วันนี้กลับมาพบกับผมในรายการสอนเล่น มายคราฟ เอาชีวิตรอดใน อี พี ที่ น่าจะ อี พี ที่หกหรือเปล่า หรือ อี พี ที่เจ็ดเนี่ยทุกคนจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Anvil กันครับทุกคน Anvil แล้วก็สมุด Enchant นั่นเองนะ วันนี้จะมาสอนใช้สมุด Enchant นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมจะทำการ ขอเอาแร่พวกนี้มาก่อนละกันนะ เพราะว่าผมได้ไปทำการลงเหมืองมานะครับทุกคน ก็คือได้ของมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย อันนี้ก็ สำหรับผมการลงเหมืองมันก็ธรรมดานะครับทุกคน แต่สำหรับ มือใหม่ก็ยังไม่แนะนำให้ลงเหมืองแบบ นั้นนะ เพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นไร่ sugar cane ที่ผมมาทำไว้นะ วันนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงกับ texture อันนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ texture อะไรนะ ผมไม่ได้ใส่ shader แล้วนะครับทุกคน ผมใส่แค่ texture อย่างเดียวก็คือ texture Faithful เนาะ ถามว่าทำไมถึงกลับมาใช้ Faithful เหรอ เพราะว่าผมว่ารู้สึกว่ามัน มีความลื่นตามากกว่าครับทุกคน ก็คือมันเนียนตาแล้วก็มันไม่ค่อยแสบตาเนี่ยนะ โอเค ผมจะใช้อันนี้นะ Blaze Furnace นะครับทุกคน ปึ๊บ แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี สักคนแหละที่เขาอยากทำอาชีพนี้แต่ว่าผมยังไม่ให้เขาทำหรอก ผมจะเอามาแค่ในการ ทำอันนี้เฉยครับทุกคน โอเค ผมจะเอาเหล็กที่ผมมีนะ เอาไปเผาใน Blaze Furnace ก่อน Blaze Furnace จะทำให้เราเผาแร่ได้เร็วขึ้นนะครับทุกคน แร่ทุกอย่างเลยที่เป็นแร่ แล้วก็ในคลิปที่แล้วเนาะผมมี อันนี้ผมไปเจอกับ เอ็น พี ซี เพิ่มเติมนะครับทุกคนก็คือได้มาทำการหาเพิ่มเติมก็ได้เป็น เอ็น พี ซี Mending มา Mending ถามว่าราคานี้สูงไหมก็ไม่สูงมาก แต่ผมเคยเจอ Mending แค่ สิบ Emerald นะครับทุกคน แต่ก็ถือว่าสำหรับผมราคามันสูงอยู่ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้เป็น Feather Falling ครับ Feather Falling ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลย เพราะว่าเป็น Feather Falling ขั้นสูงสุด Feather Falling คืออะไรก็คือ เราจะมาตีใส่รองเท้าครับทุกคนเพื่อ การการตกจากที่สูงเราจะทำให้เลือดลดน้อยลง อันนี้คือ Fortune สาม ครับทุกคน Fortune คืออะไร Fortune ก็คือโชคลาภนั่นเองนะ เวลาเรา ทำการแลกของกับ เอ็น พี ซี เนี่ยไม่ใช่ เวลาเราเอาไปตีกับอุปกรณ์เนี่ยครับทุกคนมันจะทำให้ เราขุดแร่แล้วเราจะได้คูณสามคูณสี่อะไรเงี้ยครับทุกคน โอเค อันนี้ต้องใช้หนังสือหนึ่งเล่ม เดี๋ยวผมจะทำหนังสือหนึ่งเล่มเพื่อซื้อขายกับ เอ็น พี ซี แล้วก็ หนังสือเราต้องการหนังวัว ต้องการกระดาษ เราก็จะเอา sugar cane มาทำเป็นกระดาษนะครับทุกคน sugar cane ทำเป็นกระดาษทำหนังสือมาหนึ่งเล่มปึ๊บ แล้วก็เอา emerald ที่เรามีออกมา ตอนนี้ผมมี emerald ประมาณสิบเอ็ดบล็อก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันต้องใช้สามสิบสามผมจะออกมาก่อนสามสิบหกแล้วกัน น่าจะคนนี้หรือเปล่าที่ซื้อ fortune โอเค ผมได้ทำการซื้อหนังสือ fortune มานะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมต้องการทำการซื้อ ปึ๊บผมก็ได้เป็น fortune มาแล้วนะครับทุกคน ต่อไป เราได้ fortune มาแล้วเราก็จะเอานี้เก็บไปก่อน จึ๊บจึ๊บ ผมจะตีใส่ pickaxe ที่เป็น iron เลยนะครับทุกคนเพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่มี diamond ในการใช้งานนะ อันนี้อะไร Feather Falling เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใน Blast Furnace กัน เราได้มาประมาณ ยี่สิบหก ก้อนแล้วนะครับทุกคน เหล็กนะ ที่เป็น iron ต่อไปให้เรามาที่โต๊ะ craft เนาะ อันนี้อะไรวะ Gunpowder block โอเค อัดบล็อกอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน Block of redstone อัดไว้ก่อน โอเค ต่อไปเราจะทำบล็อกเหล็กมา สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราจะเอาบล็อกเหล็ก สามบล็อกเนี่ย มาทำสิ่งที่เรียกว่า anvil anvil ต้องใช้ iron ingot สี่ก้อน ปึ๊บ ผมก็จะเอาเหล็กออกมาเพิ่ม ปึ๊บ แล้วก็จะทำเป็น anvil anvil จะใช้ block of iron สามบล็อก iron ingot สามเอ้ยสี่อัน ปึ๊บ ได้เป็น anvil มานะครับทุกคน ชึบ anvil เอาไว้ทำอะไรก็คือมันเป็นแท่นสำหรับตีบวกนั่นเองนะครับทุกคน ผมจะวางไว้ตรงนี้เลย แบบไม่แคร์โลก แล้วก็จะเอา pickaxe อันที่ว่ามีอันนี้สูงสุดออกมา แล้วก็ ทำการเอา fortune ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปช่องแรกนะ แล้วก็เอาอันนี้ ไม่ใช่ <laughs> สลับกัน เอา เอาของที่เราจะ อุปกรณ์ใส่ไปก่อน เอาหนังสือใส่ไปทีหลัง แล้วก็ ทำการตีบวกมาเลย ก็จะได้เป็น Enchant Fortune มานะครับทุกคน ปึ๊บ ขอนอนหน่อย Fortune สามารถใช้ในการเก็บพืชผักได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้ได้เท่าไหร่ ได้สามนะ ผมจะลองใช้ Fortune ขุด ปึ๊บ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้มาประมาณหกนะครับทุกคน ก็คือได้มาแบบ เยอะกว่าเมื่อกี้แบบมากๆเลย แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการขุดแร่ได้ ขุดแร่อะไรได้บ้าง ขุดแร่ อย่างแรกเลยก็คือขุดถ่านได้ ได้แบบถ่านได้เยอะมากๆ สามารถขุด เหล็กได้ ขุดทองได้ ขุด diamond ได้ แต่ว่ามันจะมีหินอันนึงอีก มีแร่อันนึงเขาจะเรียกว่าแร่ Ancient Debris อันนั้นต้องใช้ที่ขุด diamond ขึ้นไปนะที่จะขุดได้อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับทุกคนแต่ว่าไม่สามารถใช้ Fortune ขุดได้นะ แล้วก็ตอนนี้เรามี Fortune แล้วใช่ไหมครับทุกคน ถ้าเรากลัวที่ขุดเราพัง เวลาขุดแล้วต้องทำไง เราจะเอาอันนี้ออกมาอีกครับทุกคนแล้วก็ เอา ขอหนังสืออีกหนึ่งเล่ม ทำหนังสือมาอีกหนึ่งเล่ม เอา emerald ออกมาเพิ่มเติมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมมี Enchant เอ็น พี ซี Mending เฟิร์บ Mending ผมจะทำการซื้อ Mending มาก็คือ Emerald ขาดหนึ่งมัก <laughs> หนึ่งเม็ด ชิปขอ Emerald อีกหนึ่งเม็ดครับทุกคน ปึ๊บ ทำการซื้อ Mending มาปึ๊บ พอได้ Mending มาแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับทุกคนก็คือการตีบวกใส่ อุปกรณ์นั่นเองนะ ก็จะเป็นตอนนี้เป็น Fortune สาม Mending หนึ่ง จะสังเกตนะ อุปกรณ์ผมตอนนี้แถบมันสีเขียวเนาะเดี๋ยว ผมจะทำการแลกของกับ เอ็น พี ซี แล้วได้เลเวลนะครับทุกคน แล้วทีเนี้ยมันจะกลายเป็นหลอดเต็มนะ อันนี้ Iron Handmade หรอ ไม่รู้อันนี้เป็น อาชีพ armor นะครับทุกคน ก็คืออาชีพของชุดเกราะอันเองนะ ส่วน Toolsmith จะเป็นอุปกรณ์ แล้วก็จะมี อะไรอีกอย่างหนึ่งอะ ผมจำไม่ได้ โอเค เอาของเราเก็บไปหน่อยแล้วกัน ก็คือตอนเนี้ย อุปกรณ์ผมไม่มีวันพังแล้วแต่ ผมสามารถ ตอนเนี้ยผมจะทำการ ขายของกับเจ้าอันนี้เนาะ Smithing ก็คือ Toolsmith นั่นเอง ผมจะทำการขายเหล็กกับเขาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อปลดล็อกเป็นเลเวลที่สาม ขายอะไร ขาย Shovel Unbreaking สอง ก็สามารถซื้อ Shovel ได้ หรือเราจะซื้อ เราจะขายเหล็กเพิ่มก็ได้ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้เหล็กไม่พอนะครับทุกคน ก็คือผมจะปลดล็อกเป็นเวลสี่เพื่อซื้อขวาน diamond นั่นเองนะครับทุกคน เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย จะสังเกตว่าตอนเนี้ยที่ขุดผมอะ ความทนทานเต็มแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันมี mending นั่นเองนะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอเหล็กนะครับทุกคน ปึ๊บ ตอนนี้เรามี fortune แล้วเราสามารถขุดเหล็กแล้วก็ได้เหล็กเยอะขึ้น มากกว่าเดิมนะครับทุกคน เราก็สามารถเอาเหล็กมา ขายกับเขาได้อีก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลเวลห้าเขาจะขายอุปกรณ์อะไร ใจผมอยากได้ pickaxe นะตอนนี้ แต่ตอนนี้ต้องรอเหล็กก่อน โอเค ขอเป็น pickaxe นะเพื่อน pickaxe นะ เอ็น พี ซี pickaxe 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 เย้ ได้เป็น pickaxe ครับทุกคน แค่ ยี่สิบเอ็ด emerald เอง เห็นไหมผมบอกแล้วว่า ผมไม่จำเป็นต้องขุด diamond ผมก็สามารถมีอุปกรณ์ diamond ใช้อะทุกคน เป็นยังไงล่ะ วิธีผมเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เริ่มสนุกแล้วครับทุกคน เราจะเอาของมาแลกอีกตอนนี้ก็ <laughs> จริงๆมันใช้เหล็กเยอะไหม ใช้เหล็กเยอะนะครับทุกคน ว้าย ตอนนี้เขาอันนี้แล้วครับทุกคน คือเราสามารถเอา diamond มาซื้อ emerald หนึ่ง emerald ได้ครับทุกคน เป็นอะไรที่แบบน่าเลือดมากๆ แล้วก็อันนี้ flint นะครับทุกคน flint ก็สามารถเอามาแลกกับ เอ็น พี ซี ได้ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจครับทุกคน เนี่ย ถ้าเรามี Enchant Fortune ใช่ไหม แล้วเราตีใส่ shovel ครับทุกคน แล้วเราเอา shovel อะไปขุดบล็อก บล็อกไหนวะ ตัวอย่าง มีตัวอย่างไหม เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ผู้ชมดูก่อน เขาจะเรียกว่าบล็อก gravel นะ บล็อก gravel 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 นี่นี่นี่ ใช่ gravel ไหมเนี่ย โอเค เขาจะเรียกว่าบล็อก gravel นะครับทุกคน gravel มันจะ drop อะไร ในกรณีนี้ผมจะใช้ pickaxe ในการทุบปุ๊บ มันจะ drop flint and steel นะครับทุกคน flint and steel สามสิบ อัน ก็คือ เนี่ย เห็นไหม ผมขุดหนึ่งอันได้ flint หนึ่งอัน เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอขุด หรือเราจะทำ pickaxe แล้วก็มา แล้วเราจะทำ shovel fortune ดี แต่ว่าอุปกรณ์เรามันยังไม่อันนั้นพอทุกคน แต่เดี๋ยวผมขอลองสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อยากลอง อยากลอง แต่ถ้าเราใช้ shovel มันจะขุดเร็วกว่านี้มากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวขอลองสัก สามสิบ อันก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมตรงนี้ผมขอขุด gravel ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการทำคลิปมากเกินไปเนาะ ตอนนี้ผมก็รู้สึกดีมากๆเลยครับทุกคนที่ผมสามารถเล่นได้โดยที่การที่ว่าผมไม่ต้องเสียเวลาไปขุดเหมืองแม้แต่นิดเดียวก็คือผมเสียเวลาไปขุดเหมืองแค่ขุดหาเหล็กนะครับทุกคนเพื่อมาแลกกับอาชีพอะไรนะ อาชีพ toolsmith แล้วก็สามารถมีตอนนี้ก็คือถ้ามีตังก็สามารถซื้อขวาน diamond ได้นะครับทุกคนขวาน diamond ก็จะทำให้เราสามารถตัดต้นไม้ได้เร็วขึ้น แล้วก็ความทนทานสูงขึ้น ความทนทานสูง แล้วก็สามารถเอาไปตี monster ได้นะครับทุกคนอย่างนี่อย่างไอตัวนี้ หวัดดีลามา พ่อค้าไปไหนอะ โอเค เมื่อเราได้ flint and steel มา flint เฉยๆแล้วทุกคน flint ไม่ใช่ flint and steel นี่จะสังเกตว่าหัวเม่งเขารับแรกนะครับทุกคน ปึ๊บ แล้วมันขึ้นเยอะมากครับทุกคน ทุกคนดูเหล็ก เหล็กขึ้นแค่สองนี้เอง แต่ถ้าเป็น flint ขึ้นเยอะมากๆเลย ปึ๊บ เนี่ย ผมว่าผมสามารถปลดล็อกเป็นขั้นห้าได้นะ โดยการ ขอซื้อของอีกนิดนึงแล้วกันทุกคน ตอนนี้ก็คือโลภมากๆเลย <laughs> มีความโลภ มีความโลภ ปึ๊บ ขอซื้อ fortune อีกหนึ่งอันแล้วกัน fortune จ้า fortune fortune อยู่ไหน fortune อันนี้ mending mending ยังไม่สนใจ fortune ผมน่าจะอยู่ อยู่นี่ อันนี้ feather falling ปึ๊บ fortune เย่มี fortune ตั้งแต่ตอนแรกอะอย่างเงี้ย ผมบอกว่า นี่แหละครับทุกคนสิ่งที่ผมแนะนำเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นเกมง่ายมาก ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มันจะทำให้เรามีความสุขเวลาเล่นเกมเลยครับทุกคน โอเค ผมขอเก็บพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราทำเป็น shovel เราจะทำ shovel ครับทุกคน ก็คือทำ stick มาก่อน ทำ shovel เป็น shovel เหล็กก็พอ ปึ๊บ แล้วเราก็เอามาตีบวกเหมือนเดิม ชื่อ shovel fortune เย่ แล้วก็จำไว้เสมอนะทุกคน ไอ anvil เนี่ย มันมีวันพังด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เราจะตีบวกได้ตลอดถาวรตลอดไปนะครับทุกคน มันไม่ใช่เนาะ โอเค เมื่อเราได้ shovel มาแล้ว เราก็จะลองไปขุด gravel ดูครับทุกคน อยากให้ทุกคนลองดูว่ามันจะขุดเร็วกว่าเมื่อกี้แบบ เยอะมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับขุด พวก gravel นะ ตรงนี้ถ้ามันดูไม่สวยงามยังไง เดี๋ยวเราจะหา อะไรมาถมอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน แต่ ถามผมว่า gravel ผมจะต้องใช้ในอนาคตไหมผมต้องใช้ เพราะว่าผมชอบบล็อกที่ชื่อว่า บล็อกคอนกรีตนะ บล็อกคอนกรีตก็ต้องใช้ อะไรใช้ gravel ผสมกับทรายนะทุกคนจะเป็นบล็อกอะไรที่ สวยมากๆเลย มันมีความเรียบสวยสวยสำหรับผมนะสวย ตอนนี้ก็เป็นไปได้สวยครับทุกคนสำหรับซีรีส์นี้ผู้ชมก็ค่อนข้างให้ความสนใจ ผมก็เลยมีกำลังใจทำทำคลิปเยอะอยู่ แต่ก็เดี๋ยวจะอาจจะ แวะไปเล่นซีรีส์เก่าบ้างแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะห่างหายกันเกินไปครับผู้ชมถามหาแล้วตอนนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงกันวันไหนครับทุกคน <laughs> โอเคขุดกันไปเรื่อยๆนะ ผมว่า gravel แถวบ้านผมหมดบ้านแน่เลยอย่างงี้ ถ้ารู้อย่างงี้ผมจัดตั้งนานแล้วครับทุกคน ถ้ารู้ว่า gravel มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะ จริงๆแล้วทุกคน ชึบชึบ โอเค ได้เวลาด <laughs> ได้เวลาดม ได้เวลาดำน้ำเก็บ gravel แล้วเย่เย่เย่ ขุดไปให้หมด เอาให้หมด แล้วก็ gravel เราก็สามารถเอาไปใช้ได้อนาคต เป็นอะไรที่ดีมากๆ เราก็ได้ทั้ง flint เราก็ได้ทั้ง emerald ใช่ไหม เราได้ emerald ด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ต้องไปนอนละ เราได้ emerald ด้วย เราได้ เราได้ gravel ด้วยอะไรอย่างนี้ เราได้ของดีๆด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง สวัสดี เอ็น พี ซี ขอนอนเลยสิ ยังนอนไม่ได้หรอ สวัสดีนายเพิ่งนอน ขอแลกของก่อนนี่ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ คนนี้ ฮอมเองคนนี้ โอเคเขาขายเหล็กกับผม เขาคุณเลือดคุณเนื้อผมอีกแล้วทุกคน ชึบ ไม่พอนะ อีกนิดเดียวเองอะ แต่ถ้าเขาตื่นมาแล้วเราก็สามารถใช้เหล็กได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมใช้เป็น flint แล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่า flint ขาดอีก เก้าอัน หาขุด gravel แถวๆนี้ก็น่าจะมีนะ gravel มีมี gravel เปล่า อันนี้มันอยู่ติดทะเลอะไม่รู้จะมี gravel หรือเปล่า แต่ gravel ที่อยู่ตามทะเลก็มีนะครับทุกคน แต่ว่ามันจะค่อนข้างขุดช้านะ โอเค เดี๋ยวผมขอขุด gravel แล้วก็อัปเกรดให้เป็นเวอร์ชัน <laughs> อัปเกรดให้เป็นเลเวลสูงสุดแล้วกันนะครับทุกคน เราจะได้มีอุปกรณ์ diamond ใช้กันในคลิปนี้ละ แล้วก็ว่างๆก็ต้องมาปั้น เอ็น พี ซี อีกคนหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าเราต้องการอุปกรณ์อีกหลายอย่างก็คือ ผมต้องการพวกชุดกองชุดเกราะด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ก็คือผมขี้เกียจไปหา diamond อะพูดง่ายๆเลย หา diamond มันลำบากอะทุกคนหาลำบากมากเลยในเวอร์ชันใหม่อะ หาก็ยากอะไรก็ยากผมรู้สึกแบบ ไม่ค่อยจะไหวนะทุกคนไม่ไหวจะเคลียร์ นี่เป็น armor ไม่เอาอะ นี่หวัดดีพอแม่ง พอแม่งแลกของหน่อยเชิบ max level efficiency สอง ขายเท่าไหร่ ขาย ยี่สิบเอ็ด emerald ครับทุกคน ไม่เป็นไร emerald ผมปั๊มได้ เยอะแยะมากมายจะเอาสักกี่อัน นี่เลยที่ขุด diamond ครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมมีที่ขุด diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมล่ะวิธีเล่นของผม โอเคครับ คลิปนี้ผมขอประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรกันต่อนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ เย้เย้เย้